โอเคครับ วันนี้จะมาลองสาธิตวิธีการทานยาหอมตราทับทิมหมอวิรัตินะครับ ก็วิธีการทานง่ายๆนะครับ เราจะทานกับน้ำอุ่นนะครับ ก่อนอื่นก็เทยาหอมตราทับทิมหมอวิรัติเนี่ยประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ เทใส่เลย อันนี้ใส่ใส่ช้อนนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็เทใส่ไปในนี้ ในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เทน้ำ น้ำนี่แล้วแต่คนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทานประมาณสัก แค่นี้ครับ นิดหนึ่งก็คือ พอมีน้ำนิดหนึ่งนะครับ เวลาทานเนี่ยนะครับ มันก็จะได้กลิ่นอโรมาของยาหอมตราทับทิมนะฮะ ก็ทำให้แบบ มันกลิ่นแบบเย็นชื่นใจนะครับ เวลาเราทานก็จะ รู้สึกโล่งๆสบาย ตัวสบายใจฮะ ช่วยปรับสมดุลธาตุลมในร่างกายได้ดีมากๆนะครับ นี่คือวิธีการทานยาหอมตราทับทิมแบบ ง่ายๆนะครับ